โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะคุณอยู่กับขอแรงแรง Channel ครับเช่นเคยกับเกม FIFA Online 4 โหมด Manager ครับวันนี้เรามาทำอะไรกันดีครับ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาตั้งค่า AI กันเล่นๆครับนะฮะเราจะปรับจากอัตโนมัติเป็นกำหนดเองทั้งหมดเลยครับ เป็นกำหนดเองนะฮะ แล้วเรามาดูกันครับว่ามันจะเล่นออกมาเป็นยังไงครับนะฮะจะมั่วขนาดไหนนะฮะกำหนดเองครับตอนนี้เป็นกำหนดเองหมดแล้วนะครับแล้วก็ช่วยควบคุมความเร็วแล้วก็ปิดไว้แล้วตรงนี้ก็เป็นต่ำก็พอแล้วครับนะเดี๋ยวดูครับว่ากำหนดเอง เล่นออกมาจะเป็นยังไงนะฮะแผนและตำแหน่งครับ แผนผมมาแผน ผมใช้แผน 4-3-3 ดีกว่าครับซึ่งโค้ช อ้าว <laughs> ขออภัยครับ ซึ่งโค้ชก็จะเป็น ความเร็วในการส่งบอลนะครับแผนจะเป็นแผนติกิตะกะนะฮะจะตะกุกตะกักขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันครับแท็กติกทีมจะใช้เป็นแท็กติกบาซ่านี้แล้วกันนะฮะ ป่ะเดี๋ยวเราไป ขำๆพร้อมๆกันครับนะฮะ อยู่ semi-pro 3นะฮะ <laughs> อันนี้ล่วงลงมาเพราะว่าไปทำ AI นะเดี๋ยวเรา ไปลุยกันดีกว่าครับ เป็นบาซ่านะฮะแผนนี้ครับ ป่ะลุยพร้อมๆกันเลยแหละ โอเคครับเจอแล้วครับคู่ต่อสู้เป็นบาร์เซโลนาเหมือนกันครับโอ้โหแต่เมสซี่นี่สูงไม่ถึงตรงนี้นะ ส่วนบุฟฟอนนี่สูงทะลุเลยไปเลยครับมา โอ้โหแผนฝั่งตรงข้ามครับค่อนข้างจะสมดุลนะ 4-2-1-3 ครับ นักเตะเขาก็ดีกว่าอยู่แล้วมาเจอ AI ของเราที่มั่วเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวดูกันครับว่าจะเป็นยังไงฮะ <laughs> ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับผมไป กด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 ครับกดกดกดโอเคฮะบาซ่าครับบาซ่ากับการเล่นแบบกำหนดเองทั้งหมดครับจะมั่วขนาดไหนฮะ ส่งบอลแม่นยำมากครับโอ้โหการความแม่นยำในการส่งบอลโค้ชของเรานั้นสุดยอดจริงๆครับเอามานี่ต้องบอกว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเอ้าเวนครับโอ้โหส่งย้อนหลังเพื่อนแต่เพื่อนกลับมาเล่นได้ครับ จังหวะนี้กุนเกโร่ครับโอ้โหแล้วทำชิ่งกันมาทำชิ่งสุดยอดมากครับดูฮะการเล่นแบบกำหนดเองของเราครับ บูสเกสโอ้โหจ่ายอย่างนี้ <laughs> โอ้โหคือตอนนี้นี่พึ่งความสามารถนักเตะล้วนๆเลยนะฮะไม่มีการช่วยเหลือ AI ใดๆทั้งสิ้นครับ ให้มันเป็น โอ้โหไปตามเวรตามกรรมแล้วครับตอนนี้ฮะโรเบโตคาร์ลอสครับ มองหาเพื่อนนะวนแล้วให้ครับกุนเกโร่โดนสกัดแล้วครับ แล้วเป็นจังหวะสวนกลับครับเมซี่ให้บอลพลาดแล้วครับแมสฮูเมล โอ้โห โอ้บาครับป๊อกบาฮะ ป๊อกบา <laughs> ให้ย้อนหลังเพื่อนครับ จังหวะนี้ครับจ่ายมาคายวอลเกอร์ครับโอ้โหคายวอลเกอร์พลาดครับ โดนสวนมาครับโอ้โหสกัดได้ฮะ โอ้โหเน็ตเวทครับให้ย้อนหลังเพื่อนอีกครับโอ้โหแต่ให้ย้อนหลังอีกครับ <laughs> โอ้จ่ายมารับบอลแรงแต่ว่ายังเล่นได้ครับ โอ้โหนี่ครับใช้ความสามารถนักเตะล้วนๆครับจ่ายย้อนหลังกันรัวๆฮะ <laughs> แล้วโดนเจาะมาริมเส้นแล้วเควินเดบรอยครับเดบรอยมองด้านในครับให้กอนเต้โหเร็วเหลือเกินครับจะแย่งได้ไหมวะเนี่ย เดบรอยฮะ โอ้โหทางฝั่งตรงข้ามก็นะ บูสเกส แม็กซ์ฮูเมลโอ้โหให้อย่างนี้ครับแต่เพื่อนยังเร็วครับนี่ <laughs> ถ้าคาร์ลอสไม่เก่งนี่มาเอาลูกนี้ไม่ได้เลยเนี่ย บุฟฟอนยังงงอยู่ครับเอาจะเตะทิ้งเลยครับกลางสนาม โดนสกัดได้ครับต้องโดนยิงแล้วครับถ้าฝั่งตรงข้ามยิงไม่ได้นี่ไม่น่าจะใช่นะจังหวะนี้มาแล้วครับเป็นแผงเลยครับแล้วเรียบร้อยครับยิงโอ้โห เต็มเต็มครับ โดนลูกนี้ก็ไปร้องเลยครับบุฟฟอนดูฮะโอ้โหแมสซูเมลหลบให้อีกทีหนึ่งครับแล้วเรียบร้อยครับบุฟฟอนครับปฏิกิริยา โดนไม่ถึงอ่ะ โอเคครับบาร์เซโลนาเอาบอลกลับมาเล่นกันใหม่ครับ พ็อกบา ขายวอลเกอร์ กุนเกโรมันจะขึ้นไปถึงหน้ากรอบเขตโทษไหมเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเนี่ยดูการใจ โอ้นี่ไงสังเกตดูนะถ้าทีมไหน AI เล่นมั่วๆอย่างนี้เช็คดูให้ดีนะครับ การตั้งค่า AI นะมันมั่วหรือเปล่าครับถ้าการตั้งค่า AI เป็นกำหนดเองหมดอย่างนี้ก็เล่นทรงนี้เลยนะ การจ่ายย้อนหลังนี่เป็นเรื่องปกติของการส่งแบบกำหนดเองนะฮะเพราะว่าไม่มี AI เข้ามาช่วยเลยครับ โอ้กอนเต้แกก็เก่งเหลือเกินนะเป็นนักเตะ ที่เก่งอ่ะกอนเต้ปีนี้สุดยอดจริง พ็อกบา จ่ายมาครับแล้วจังหวะนี้ขึ้นเกมมา ทะลุช่องไหมไม่ทะลุครับโอ้โหส่งบอลกันย้อนไปย้อนมาแต่ก็ ยังไม่ได้น่าเกลียดมากครับเอาแล้วคายวอลเกอร์จ่ายติดครับคายวอลเกอร์โดนบังอีกครับโดยฟิลิปเป้คูตินโญ่ฮะ คายวอลเกอร์ให้สั้นๆครับโอ้โหเราวิ่งชนกันเองครับแต่ยังได้ฮะจังหวะนี้ครับ มั่วนิดหน่อยแต่ทีมเรายังโอเคนะ ยังไม่ได้น่าเกลียดครับแล้วส่งมาแล้วโตคาร์ลอสให้มาด้านในต้องยิงเว้ย ยิงเพื่อนยิง โอ้มาแล้วครับดูครับถึงจะจ่ายบอลมั่วๆแต่เรามาถึงหน้ากรอบแล้วครับมาจนได้ฮะ มาจนได้ครับเราจะได้ยิงไหมเนี่ย โอ้โหเฮ้ยมึงส่งกันไปส่งกันมายังไงดี ยังไงดี คืนไหมโอ้โหคืนมาบูสเกต เอาเฮ้ยแล้วบูสเกตมาไงวะ แผนผมมีบูสเกตด้วยวะ เหมือนผมจะต้องโอ้เหมือนผมเอานักเตะลงมาผิดคนนะแต่ช่างมันครับบูสเกตครับ เน็ตเวทฮะคืนมาบูสเกตส่งยัดมาเลยครับโอ้โหให้ย้อนหลังเพื่อนอีกครับ โอ้โห <laughs> คายวอลเกอร์ โอ้แล้วทะลุช่องมาครับหลุยส์ซัวเรส โอ้ให้ต่อครับ โอ้เล่นกันลื่นไหลเหลือเกินฝั่งตรงข้ามไม่เหมือนเราเลยนะ <laughs> โอเคยังให้มาอยู่ครับ แล้วมีโอกาสจะสับไกลหรือเปล่าครับอันตูโรวีดาวครับ คึงปังบอลอยู่วีดาวล็อกวีดาวยังไงวีดาวโอ้โหหลุดมาได้วีดาวยิงเรียบร้อยไปโอ้โหดวงดีครับจังหวะนี้ฮะ โอ้มันควรจะโดนเปล่าวะ โอ้ต้องบอกว่าบุฟฟอนทำบุญด้วยอะไรครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับหมดสิทธิ์แล้วนั่นน่ะโอ้โหวีดาวยิงอย่างโหดอะ แต่ดวงดีครับบอลชนเสาอาแล้วก็เน็ตเวทตัดบอลได้ครับเน็ตเวทนี่เป็นทุกอย่างของทีมแล้วนะตอนนี้ครับ เพราะว่าทีมพยายามโยนเกมกันครับดูนะดูจังหวะจ่ายบอลครับคือไม่ค่อยได้ซ้อมกันนะทีมนี้ครับ <laughs> เอเดนฮาซาครับ โอ้โหแล้วขึ้นมางึกงักกันมากครับการจ่ายบอลนี่ดูเหมือนกล้าๆกลัวๆนะ <laughs> กล้าๆกลัวๆจะจ่ายบอล โอเคครับยังขึ้นมาได้ต่อเนื่องฮะ บอลอยู่ที่กูนาเกโร่ครับ กูนาเกโร่มองหาเพื่อนครับเน็ตเวทฮะโอ้โหเพื่อนโล่งๆแล้วต้องทะลุช่องโอ้ยจ่ายย้อนหลังโอ้ต้องทะลุช่อง โอ้ยจ่ายย้อนหลังอีกแล้ว ป็อกบา บูสเกสเน็ตเวท ยังไงเน็ตเวทโอ้โหลื่น <laughs> โอ้วิ่งชนกันเองอีก <laughs> โอ้โหมึงนี่โอ้ทะลุช่องมาฮูเมลเอาอยู่ไหมฮูเมลโอ้ยฮูเมลก็เป็นทุกอย่างของแนวรับแล้วนะวันนี้ฮะ <laughs> ผมถูกใจมากนะแมตช์ฮูเมลเนี่ย เล่นเข้าตาโอ้โหแล้วให้อย่างนี้เลยเหรอ บูสเกส วนให้คาร์ลอส กุนาเกโร เอเดนฮาซา โรเบโตคาร์ลอส โรเบโตคาร์ลอส วนครับวนเน็ตเวทโอ้โหให้ย้อนหลังป็อกบาแต่ป็อกบายังบอกว่าไม่เป็นไรครับปฏิกิริยาฉันไวกลับมาเล่นได้ครับ โอ้แล้วดูให้บอลกัน เนี่ยเล่นยิ่งกว่าบอลแบบว่าบอลกีฬาสีอีกเลย <laughs> บอลกีฬาสีของเด็กๆยังเล่นได้แม่นกว่านี้แล้วโดนเลยครับโอ้ยจังหวะนี้ยิงแป๊กครับบุฟฟอนมองหาเพื่อนบุฟฟอนเอาไงดี บุฟฟอนเอาไง บุฟฟอนเอาไงโอ้โหเฮ้ยถ่วงเวลาทำไมเนี่ยบุฟฟอน <laughs> ทีมโดนนำอยู่เลย โอ้ อะไรวะเนี่ย <laughs> ให้บอลกันแบบบอลไม่ได้ซ้อมกันนะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะวันนี้บอลทีมผมไม่ได้ซ้อมกันมา <laughs> โอ้ให้มาทะลุช่องมาอย่างสวยแล้วดูการโยนมาของฝั่งตรงข้ามครับโอ้โหเขาเล่นกันนี่ ยังกับบอลทีมชาตินะของเรานี่ยิ่งกว่าบอลกีฬาสีนะป็อกบา <laughs> ให้ย้อนอีกแล้ว ป็อกบาจ่ายเข้ามาตรงกลางครับเน็ตเวด กุนเกโร เซอร์กิโอบูสเกสโอ้ให้ย้อนหลังคาร์ลอสแต่ยังทันครับ กุนพยายามวิ่งขึ้นไป ก็ <laughs> ให้ไม่มีน้ำหนักเลย คาร์ลอสครับไม่โยนนะ คืนมาเน็ตเวดครับ ไหลต่อบ็อกบาครับ บ็อกบางึงงงักฮะงึงงักงักมันเป็นงึงงักงักโอ้โหแล้ว โยนให้คาร์ลอสลูกนี้ย้อนหลังนิดนึงก็คาร์ลอสโยนนะ นาทีที่80แล้วครับเดี๋ยวเราเปิดเกมรุกตอนท้ายเกมเล่นๆบุกทุกคนไปเลยไป <laughs> สั่งทุกคนบุก โดนยิงอีกลูกหนึ่งก็ช่างมันนะโดนยิงกี่ลูกช่างแม่ง ลุยเลยครับมา เดี๋ยวดูกองหลังเราจะขึ้นมายืนเป็นกองหน้านะแต่ต้องรอจังหวะนิดนึงครับ อาจจะต้องให้บอลออกหรือไม่ก็ ตั้งเตะใหม่นิดนึงเอาแล้วครับบอลมาที่ป็อกบาครับให้ย้อนหลังมาเอเดนฮาซาครับวนไม่ได้ครับฮาซาเทียโกซิลวาวิ่งเติมขึ้นมาแล้วครับซิลวาเหลือแมตต์ฮุมเมลคนเดียว เหลือฮุมเมลคนเดียวครับโอ้แล้วกองหน้าแม่งลุมกองหลังผม <laughs> แล้วสกัดได้เฉย โอเคครับยังขึ้นมาได้ฮะ แล้วเทียโกซิลวาก็อยู่ไหนเนี่ยโอ้ซิลวากูไปเล่นมันหน้าเป้าแล้ว โอ้นี่นะใครที่บอกว่า กองหน้ามาเล่นกองหลังมาเล่นเป็นกองหน้าแล้ว AI มันมั่วนะคุณไปกด <laughs> ใส่บุกทุกคนหรือเปล่าครับสังเกตดูดีๆนะ <laughs> แล้วหมดเวลาครับ โอ้เกมนี้ก็ฮาฮากันไปนะฮาฮากันไปครับ โอเคครับจังหวะเข้าทำของเรามีป่ะเดี๋ยวดูกันครับจังหวะโอกาส1ครั้งนะ ก็แพ้ภัยไปตัวเองไปครับเรียบร้อยครับ1-0ก็ให้ดูกันขำๆนะสำหรับเรื่อง AI นะฮะใครบอกว่าทีมเล่นมั่วนะลองไปเช็คดูนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมปรับให้ดูขำๆนะ ปรับให้ดูขำๆครับโอเคครับกลับเป็นค่าพื้นฐานแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอแรงๆ Channel ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับนะสนุกสนุกกันไปนะครับดูคลายเครียดนะสำหรับเรื่อง AI <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับขอแรงๆฮะฝากไว้ด้วยนะฮะช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฮะ